พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่2ข้อที่18บันทึกว่า พระเจ้าทรงตั้งผู้วินิจฉัยขึ้นเมื่อไหร่พระเจ้าก็ทรงสถิตกับผู้วินิจฉัยนั้นเมื่อนั้นและพระองค์ทรงช่วยเขาทั้งหลายให้พ้นจากเงื้อมมือของศัตรูตลอดชีวิตของผู้วินิจฉัยเพราะพระเจ้าทรงกลับพระทัยสงสารเขาทั้งหลายเมื่อทรงฟังเสียงคร่ำครวญของเขาเนื่องด้วยผู้ข่มเหงและบีบบังคับข้อคิดจากพระวจนะพระทัยของพระเจ้า 1. เป็นพระทัยแห่งความเมตตาสงสาร 2. เป็นพระทัยที่เต็มไปด้วยคนของพระองค์ทรงฟังเสียงคร่ำครวญของเขาทรงช่วยเขาให้รอดจากการถูกข่มเหงและการถูกบีบบังคับจากศัตรู 3. เป็นพระทัยที่สถิตกับคนของพระองค์เสมอหัวใจของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์เสมอขอพระเจ้าอวยพรค่ะ